สวัสดีครับ ผลจากการทดลองนะครับ โมเล่ จากการเปลี่ยนโมเล่ครับเดิมทีนะครับ โดยทั่วไปนะเขาจะใช้ตัวนี้นะครับคือโมเล่ขนาด สองนิ้วนะครับเนี่ยสองนิ้ว นะมาใส่มาใส่มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบปั๊มชักนะครับ มอเตอร์แบบปั๊มชัก ผมเลย ลองเอามอเตอร์ เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนโมเล่ใหม่เป็น โมเล่ขนาดสามนิ้วนะครับนี่คือสามนิ้ว สามนิ้วร่อง A นะครับ รูในสิบหกมิลนะครับ เอามาใส่กับ แทนตัวเดิมนะครับคือสองนิ้วตัวนี้นะครับ ผลปรากฏว่า ปั๊มน้ำได้ดีมากๆเลยนะครับหมายความว่าแรงดันน้ำดีขึ้นมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความเร็วของ ของปั๊มนะครับ นี่ไงครับเนี่ย โอ้โหนิ่มมากเลยนะครับ แล้วก็ ผมไปดูที่น้ำที่สปริงเกอร์นะครับ น้ำก็แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับลองทำดูนะครับเปลี่ยนไม่ยากนะครับเปลี่ยนโมเล่ ครับเปลี่ยนโมเล่ปั๊มน้ำนะครับปั๊มชักนะครับทำให้ปั๊มมีกำลังนะครับ สวัสดีครับแรงน้ำก็ดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ